สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เก๋อยู่สนามบินนะคะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้กำลังหาย่างกินข้าวค่ะพี่น้องเพราะว่าจะขึ้นเครื่องตอนบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง สี่สิบแปดนาทีนะคะ น้ำหนักเกินค่ะ น้ำหนักเกินเขาเสียวดึกทีมพี่น้อง
แล้วความผิดพลาดในการจองตั๋วก็มีกำหนด
โอ้ย
ได้อยากได้สิ
เอาบัตรเดียว
เปล่าของ
ตรวจสอบ
นี่คือชักนาคดึกดำบรรพ์นะคะ โอตัน กวนเกษียรสมุทรระหว่างไฟอยากไฟ กับไฟเทวดา
ตื่นเต้นมากค่ะพี่น้องครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่จะได้ขึ้นเครื่องนะคะ ตื่นเต้น อะไรน้ำลูกเหรอ
乘客請將手提行李放置存放，請小心打開座位上方行李櫃，以免物件跌下。如果閣下嘅電。
เต้นตื่นเต้น นั่งลงแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคือวันนี้เก๋ติดตมนะคะ <laughs> บ่ผ่านเลยพี่น้องติดตมตอนนี้ก็บ่รู้ว่าจะผ่านตอนใดนะคะพี่น้องตอนคือเพิ่นเฮ็ดแล่นเอกสารอิหยังอยู่นะคะ ตอบอิหยังถามหยังก็ตอบบ่ได้เพราะว่าเว้าภาษาเขาบ่รู้เรื่อง
เจ้าก็ไปนี่จากเจ้าเฮ็ดได้แหม
จักแหล้ว
เพิ่นสิผ่านเจ้าสิได้ตีกลับอยู่เนาะ
ตีกลับสินั่งไห้อยู่นี่ตั่วสิรู้เรื่องกันบ่บัดนี้เอ้า
เราเว้าแปลภาษาไทย
อืมบ่แปลภาษาไทย พี่น้องสรุปได้ตีตัวกลับนะคะ โดนตีกลับนะคะตมบ่ให้ผ่านค่ะพี่น้อง นึกว่ามันสิได้ไปต่อ คุณแพ้แล้วคุณกลับบ้านพะนะ ปานเราไปเฮ็ดผิดอิหยังกะด้อกะเดี้ยแหมบ่เข้าใจเลยเนาะ อุตส่าห์เสียเงินตั้งแต่ เอ้า มาฮอดหมอชิต เสียค่าแท็กซี่ เสียค่าเช่าโรงแรม แล้วก็แท็กซี่มาหมอชิตอีก แล้วก็มาเสียค่ากระเป๋า น้ำหนักกระเป๋าอีก โอ้ย เซ็งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอ้า ผู้ใดพี่น้องผู้ใดรู้ว่าติดตมแล้วจักมื้อจั่งเราจั่งสิข้ามมาอีกได้ คอมเมนต์แหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์บอกเก๋แหน่เด้อค่ะ อันนี้คือครั้งแรก มาครั้งแรกแล้วก็ติดเลย เสียดายเงินตั้งแต่เสียดายเงินตั้งแต่ค่ากระเป๋าน้ำหนักกระเป๋าแล้วยังมาเจอแบบนี้อีก โอเคค่ะ เจอกันไทยแลนด์ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ถึงไทยแลนด์แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังทยอยลงนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งประมาณเที่ยง เที่ยงคืนสี่สิบนะคะพี่น้อง ออกจาก ออกจากพุ่นสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็รอพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเราโดนตีกลับ ซวย ซวย แล้วก็ซวย เยอะ ปวดสวัสดิ์ <laughs> ขี้คร้านย่างปวดท้อง นั่งรถนะคะเนาะ
นี่ ใช่ไหม
ใช่
ของหนูล่ะทีนี้ ก็หยิบผิดไปแล้วเหรอ?